สวยงามมาก ได้มีโอกาสมากราบสักการะบูชาเนาะค่ะ ไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ทุกคนแม่น้องพีก็ได้มีโอกาสมาเนาะค่ะ เป็นวัดที่ ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ ผู้คนเข้ามากราบไหว้กันเยอะแยะเนาะค่ะเนาะค่ะ ผู้คนมากราบไหว้หลายเนาะค่ะ แนะนำถ้า เพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวอุบลนะคะ เป็นวัดแห่งหนึ่งที่ น่ามาเนาะค่ะน่ามากราบสักการะ ตรงนี้จะเป็นช้างสามเศียรเนาะค่ะเนาะ ให้แม่น้องพี จะขอลอดท้องช้างก่อนเด้อค่ะ ทุกคน คนลอดท้องช้างนำกันเนาะค่ะ ข้างหลังก็จะเป็น คือ แม่น้ำนะคะ แม่น้ำมูล ลำน้ำโดมค่ะฝน โอ้มีถ้ำนำแม่น้องพีก็ท่านได้ย่างมาย่างถ้ำ เขาว่าท่านได้ลอดถ้ำแต่เทื่ออยู่ ปะ พาเพื่อนๆทุกคนมาลอดถ้ำเนาะค่ะ แม่น้องพีกบ่เคยมาถึงจุดลอดถ้ำ ตะกี้เพิ่นบ่ทันเฮ็ดเนาะ แต่แม่น้องพีกมาบ่ทันเคยเพิ่นยังไม่มีถ้ำค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปลอดถ้ำ ไปทางไหนล่ะเนี่ย เขาใส่รองเท้ามาแล้ว
ปกติเขาบ่อยใส่
เขาให้ใส่แล้ว ออกจากตรงนั้นแค่ตรงนั้นเขาบอกให้ใส่แค่บริเวณตรงนั้น ตรงนี้เป็นมุมน้ำตกค่ะ ตามมาตามมาทุกคนผู้เย็น ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ
เป็นเทื่อที่สองเลยเด้อ
อุ้ย อุ้ยทุกคนอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ปลาคือปล่อย
โอ้ยไปไปลงไป
ลงไปหา
อุ้ยปลาตัวใหญ่
ท่านจะวางแห้งมันหลีหอดเปียกหอดนี่จะเปียก
ค่ะแม่ค่ะ
มันเล่นแห้งแสดงตัวใหญ่เลย
ค่ะค่ะโอ้